สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการตลาดนัดบุฟเฟ่นี่เลยกลับมาเจอกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ
ตลาดนัดบุฟเฟ่ต์
รายงานตัวก่อนเลยแล้วกันกับอุ๊บมิลดาเจริญทวีรัตน์ค่ะ
และเปิ้ลณัฐิพรโตวัฒนาวงศ์ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ มาเจอกับเรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอย่างแน่นอนนะคะโดยเฉพาะใครก็ตามแต่ที่อยากจะโอ้โหติดตามข่าวคราวอัปเดตในตลาดแต่ละตลาด
ใช่ค่ะ อ่ะ
เพราะว่าตลาดในปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายตลาดมาก
คือมีเยอะมากๆเลยคุณไม่ต้องไปค้นหาไกลแสนไกลอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัด
โอ้ ค่ะ อืม
วันนี้เนี่ยเรายกตลาดพวกนั้นมาไว้ในรายการของเราหมดแล้วจ้า
ใช่แล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปตลาดที่ไหนต้องติดตามแล้วกันนะคะรวมถึงในช่วงสุดท้ายของรายการ
ค่ะ ค่ะ
ตลาดติดดาวมีอะไรมาฝาก
แน่นอนค่ะกับผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชายห้ามพลาด
อืม
คุณผู้หญิงก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ไหนไม่ติดดาว เราจะไม่เอามาในรายการเราแน่นอนรายการของเราจะคัดสรรสิ่งดีๆ
ใช่แล้ว
มาฝากคุณผู้ชมถึงบ้านเลยละค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะ รวมถึงใครที่ต้องการดูแลบำรุงตัวเองนะคะ
ค่ะ
อยากจะสาวต้อนรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกคือปีใหม่แบบนี้แล้วเนาะหนุ่มๆหลายคนนะคะ
โอ้ ใช่
มีโรคภัยต่างๆ มาเยือนตลอดปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ ก็ไม่ดีนะ
หรือว่าปีก่อนหน้านี้สลัดความความเศร้าทิ้งซะ
เออ
สลัดโรคทิ้งซะนะคะ
ทิ้งไปให้หมด
คุณจะไม่เจ็บนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวติดตามแล้วกันว่าผลิตภัณฑ์ดีๆของเรานั้นคืออะไร แต่รับรองเลยว่าคุณจะต้องยิ้มได้อย่างแน่นอนค่ะ
อ่ะมาถึงช่วงนี้ดีกว่าค่ะพี่อู๋คะเรื่องเล่าชาวตลาดมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง
อืม แน่นอนในช่วงเรื่องเล่าชาวตลาดนี่นะคะ
ค่ะ
เราก็มีสิ่งดีๆ ไปตลาดแรกกันก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือใครๆก็มี
ยังไง
ใครๆก็พก ใครๆก็ใช้ บางคนมีมากกว่าหนึ่งเครื่องนะ
อ๋อ เอาแน่นอนดิฉันยังมีสองเครื่องเลย
สองเครื่องเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศจีนแล้วเขาบอกว่าเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แห่งการก๊อปปี้
ทุกอย่างจริงๆเขาก๊อปปี้จนเขารวยจริงๆนะคะประเทศนี้
<laughs> เร็วมากด้วยอ่ะ แล้วเป๊ะเดะมากล่าสุดนี้เพิ่งมี
โอ้
ไอโฟน ห้า ออกไปใช่ไหม
อ่ะแน่นอนค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวจะไปหาว่าเขาเลียนแบบก็กระไรอยู่นะเดี๋ยวมีภาพ
ไม่ได้เลียนแบบเขาทำมาแค่คล้ายๆเหมือนทุกอย่างเลยอ่ะ
เออ แค่ แค่บังเอิญไปเหมือนเท่านั้นเอ ง <laughs> บังเอิญไปเหมือนเท่านั้นเองนะนั่นก็คือนี่เลยนะคะ
เออ
โทรศัพท์มือถือที่มีชื่อว่า Sophone ไอ ไฟว์ นะคะ หรือว่า Sophone ไอ
เออ
ห้า นั่นแหละ
ไม่เหมือนเลยเห็นไหมชื่อ
ชื่อก็ ชื่อไม่เห็นจะคล้ายเลย
ก็ไม่เหมือน
โอ้ ไอโฟน ห้ากับ
เออ
Sophone ไอ ห้า มันเหมือนกันยังไง
เออ นั่นน่ะสิ
มันไม่เหมือนนะรวมถึงนี่เลยดีทรงดีไซน์อ่ะดูแล้วกันเรามีภาพมาฝากกันด้วยนะคะ
เออ ดูสิเห็นไหมบอกแล้วว่าไม่เหมือนแต่มันคล้ายทุกอย่างเลย
ก็ไม่เหมือนไงโอ้โอ้มันก็บังเอิญไปคล้ายเท่านั้นเองนะคะ คือตัวนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับพูดถึงเรื่องของประเทศจีนขึ้นชื่อว่ามีการแบบลอกเลียนแบบได้คล้ายมากๆเขามีความสามารถด้านนี้นะคะอ่านะล่าสุดบริษัทผลิตโทรศัพท์สมาร์ทโฟนในจีนแห่งหนึ่งนะคะเขาก็ผุดไอเดียขึ้นมา
เออ ค่ะ เขาเขาลองเลียนแบบได้เก่งมากเลยนะ ทุกอย่างเลยนะคะ ค่ะ
มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
อยากจะมีโทรศัพท์มือถือเป็นของประเทศจีนเอง
เออ
แล้วก็มี
อ๋อ
มีดีไซน์ที่แบบทันสมัย แล้วก็ล้ำอะไรประมาณนี้นะคะ
อุ๊ยอยากมีเป็นของประเทศตัวเอง
โอ้ อยากจะให้แบบอึ้งกันไปตามๆกันประมาณนี้
ทำไมไปคล้ายประเทศอื่นล่ะ
โอ้แต่บังเอิญว่ามันดูคล้ายมากจนเราแยกไม่ออกเหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิ
โอ้แต่จะว่าไปแล้วก็ไม่เหมือนสักทีเดียวหรอก
เออ
เขามีความคล้ายคลึงเฉยๆนะคะ
อ่ะ
สำหรับ Sophone ไอ ไฟว์ ตัวนี้นะคะ ในเว็บของ
ค่ะ
Android ขีดกลาง sale dot com เข้าไปดูรายละเอียดต่างๆกันได้นะคะ
ค่ะ
ให้ข้อมูลแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยทีเดียว
ค่ะ อ่ะ
เขาบอกว่าตัวเครื่องเนี่ยมีรูปร่างลักษณะขนาดเหมือนกับ iPhone ห้า ทุกประการ
เหมือนสิดูรูปสิดิฉันบอกแล้ว
ขนาด ขนาดเหมือนทุกประการยกเว้นแค่ชื่อแบรนด์บนฝาหลังที่โชว์หราเป็น
ค่ะ อ่ะ
ซี โอ ซี โอเออนะคะแค่นั้นแหละที่ไม่เหมือน
ซีโอ เออ
iPhone iPhone ห้า ไม่มี
เออไม่มี
iPhone ห้า ไม่มีนะคะแล้วก็สเปคระระบบประมวลผลอยู่ที่
ใช่ค่ะ
เอ็ม ที เค เอ็ม ที หกห้าเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
หนึ่ง กิก Dual Core แล้วก็
อ่ะ
RAM เนี่ยมีถึง ห้าร้อยสิบสอง
โอ้เยอะอยู่
เมกะไบต์นะคะ ROM สี่
ค่ะ
จิกะไบต์โอ้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็กล้องหลังเนี่ยมีความละเอียดมาก
โอ
ถึง แปด ล้านพิก้เซลเลย
กองหลังแปดล้านเลยเหมือนเลย
ถึงขั้นแบบเห็นสิวทุกเม็ดอะไรประมาณนี้นะ
เท่ากันเลยเป๊ะเป๊ะ
เออหลายคนชอบ หลายคนบอกว่ากล้องมันชัดมากนะคะกล้องหน้าค่ะอยู่ที่
เออ ค่ะ
ศูนย์จุดสาม ล้านพิกเซล หน้าจอมีขนาด
ค่ะ
สี่ นิ้วนะคะก็เป๊ะเหมือนกันนะคะความละเอียดค่ะ
อ่ะ เป๊ะอยู่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหกคูณหกร้อยสี่สิบ
ค่ะ
เข้าไปนะ ประมาณนี้ระบบปฏิบัติการ Android ค่ะ
อ่ะ
สี่จุดศูนย์ โอ เอส นะคะ รองรับเทคโนโลยีเหมือนกันเลยนะคะ สามจี Wi-Fi Bluetooth จี
เหมือนกันทุกอย่างเลย
พี เอส นะคะ หน่วยความจำมีให้เลือกมากมายเลยก็ไปเลือกกันได้
ค่ะ
ราคาเขาบอกเลยว่าคุณจะเชิดใส่ iPhone ห้า ทันทีนะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะราคาเขาอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย บาทเท่านั้น
ใช้ได้กี่เดือนคะโทรศัพท์รักประเทศหรือเปล่า
วิก็ ก็ต้องลองนะก็ได้อยู่นะ เอาใจคนที่อยากจะใช้
เออ
iPhone แต่บังเอิญว่าแบบจะ iPhone นี่ยังไงงบมีแค่นี้
ไม่ ก็เหมือน iPad ไง
เอ
iPad iPad ของเขาเห็นไหมคนไทยซื้อมากันใช้กี่เดือนสองเดือนพังแล้วอะ
อ คือ อันนี้ต้องลองไม่แน่ก็อาจจะมีการแบบว่าปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ
ต้องลอง
ให้มันดูแบบ
เออ คุยคุยอยู่โทรูศัพท์ฉันจะระเบิดหรือเปล่าเนี่ย
ด ดูทนทาน ต้องติดตามแล้วกันนะคะ อย่างที่บอกว่าเอาใจคนที่แบบมีความฝัน
เออ ค่ะ
อยากใช้ iPhone ห้า แต่งบไม่พอ
ดูไกลๆไม่รู้หรอกว่าเป็นโซโฟนอ่ะดูไกลๆก็เหมือน
เออ กระตังไม่
iPhone ห้า
เราต้องมีความภูมิใจว่าเราจะใช้โทรศัพท์
เออ
Sophone ไอไฟว์
เออ
ไอ ห้า นะคะอ่ะ
แต่ราคาเบาๆนะ
เบาๆ ห้าพันหกร้อยบาทนะคะของจริงเนี่ยนะคะก็
ห้าพันกว่าบาท
Apple อึ้งเหมือนกันนะต้องไปติดตามแล้วกันเนาะสำหรับโทรศัพท์มือถือที่เรานำมาฝากกันค่ะ
โอ้อึ้งสิ ไม่ต้องอึ้งค่ะดิฉันว่าเดี๋ยวมีก๊อปอะไรอีกเยอะประเทศนี้เขาเก่งจริงยอมรับอ่ะหมดเวลาหนึ่งเรื่องมาต่อดีกว่าค่ะนี่ไม่ต้องก๊อปค่ะเป็นไอเดียของคนคนนั้นเลยนะคะวันนี้เอามาฝากเลยกับจักรยานต้นแบบดีไซน์แหวกแนวค่ะ
อืม ค่ะ อ่ะ ค่ะ อันนี้ใหม่แกะกล่องนะ
โมบี้ใหม่แกะกล่องคิดค้นด้วยตัวเองค่ะต้องบอกว่ารสมากดูจากรูปดูจากรูป่นะคะ
เออ จ้ะ อาอุ้ยตายแล้วเหมือนเสือหมอบเลยนะ
คือใช่เหมือนเสือหมอบในตลาดตอนนี้เขาฮิตและฮอตมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่รักการปั่นจักรยานหรือชื่นชอบจักรยานนะคะจะเป็น
อ๋อ ค่ะ
fixed gear หรือว่าเสือหมอบก็ดีนะหรือว่าบี
ค่ะ
เอ็ม เอ็กซ์ ก็ดีนะวันนี้เนี่ยจักรยานรุ่นใหม่แล้วก็ทันสมัยอยู่ตรงหน้าจอคุณแล้วนะจ๊ะ
อืม
แล้วโมบี้เนี่ยแหละค่ะเขาเป็นผลงานออกแบบนะคะของชิโมเน่มาเดลล่าค่ะ ที่ผุดไอเดียการสร้างรถคันนี้เนี่ยออกมาเพราะว่าอยากให้คนหันมาปั่นจักรยานกันมากขึ้นแทนการใช้รถยนต์ให้มากขึ้นจริงๆประเทศไทยฟังไว้ก็ดีเนาะเพราะว่ารถจะได้ไม่ติดไงปั่นจักรยานกันมากขึ้นแต่ปั่นกันเยอะเกินไปอากาศก็ร้อนนะจ๊ะ
อืม ค่ะ อืม อ่า อ่าคือจริงๆแล้วดีไซน์ค่อนข้างจะเก๋มากพอสมควรเลยแหละอืม
เออ อุ๊ยเราชอบเลยนะเห็นแล้วแบบเท่มากความแปลกแหวกแนวของจักรยานนะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะแล้วก็เขาเชื่อเลยว่าจะดึงคนนะคะให้หันมาสนใจนะคะแทน
ค่ะ อืม
fixed gear กันแน่นอนเพราะว่าเป็นแบบใหม่และเชื่อว่าใครที่ชอบปั่นจักรยานอยู่แล้วเห็นปุ๊บไม่ต้องสะดุดแน่นอน
อืม ใช
อ่ะสำหรับไอเดียนี้นะคะกับจักรยานนะคะแบบ Single Speed และ
่ ค่ะ อืม
fixed gear นั่นเองค่ะสำหรับ Mobi เนี่ยต้องบอกเลยว่าแผลงมาจากคำว่า Mobility ค่ะเพื่อแสดงให้เห็นถึงการเป็นจักรยานสำหรับคนเมือง
อืม อ๋อ
เออเขาก็ดีเนาะมีความคิดในการตั้งชื่อ
อือฮึ
มีไอเดียในการออกแบบว่าต้องเป็นแบบนี้เอามาผสมผสานกันเน้นถึงความสะดวกสบายนะคะแล้วก็การขับเคลื่อนได้ไหลลื่นเห็นรูปแบบนี้บางคนอุ้ยต้องขับยากแน่เลยอ่ะมันหมอบไปเลย
อืม เออแล้วก็อยากจะรู้อย่างหนึ่งคือมันเจ็บก้นหรือเปล่าเวลานั่งแล้ว
เออ เขาเขาบอกว่าไม่นะเขาออกแบบมาให้คุณเนี่ยได้ปั่น้ได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ดีไซน์แบบ
โอ ค่ะ
แบบใหม่แบบนี้ไม่เหมือนใครแน่นอนไม่ซ้ำใครด้วยทันโลกแห่งอนาคตค่ะกับโมบี้นั่นเองใครที่ชื่นชอบเนี่ยห้ามพลาดนะเราสองคนนั่งดูยังเอ้ยชอบนะ
อืม ค่ะ เออ
สวยอยู่นะ
คือคืออยากจะได้เหมือนกันประมาณนี้นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าจักร้ยานแบบนี้น่าจะลู่ลมแล้วก็น่าจะปั่นไปเร็วพอสมควร
ดิฉันก็อยากได ก็น่าจะเร็วอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าใคร
อืม เพราะว่าเราต้องหมอบขับมันคล้ายๆแบบสไตล์เด็กแว้นไงเวลาเขาขับเห็นไหมเขาต้องก้มขับอย่างเงี้ยมันลู่ลมแล้วไปเวไปไว
เออ เสือก้ม ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะก้มทำไมนะเด็กแว้น
นี่ไงอันนี้ดีไซน์ใช่เลย
ใช่
ดีดีไซน์จำเป็นว่าจะต้องก้มเลย
เห็นไหมทันโลกอนาคตเลยเห็นไหมตามเด็กแว้นมาเลยเห็นไหมปั่นได้เร็วเท่ากันหรือเปล่าไม่รู้
เอ อ นี่ไม่รู้ว่าเลียนแบบเด็กแว้นบ้านเราหรือเปล่านะ
เออแต่ดิฉันยอมรับเลยนะกับไอเดียของเขาเนี่ยยกนิ้วให้เลยว่าสุดยอดมากๆเจ๋งมากๆเลยนะคะ
ดีไซน์ ค่ะ ค่ะ
กับนะคะมาเดลล่าค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีแล้วใครจะรู้ค่ะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเจ้าโมบี้คันนี้ละค่ะอาจจะถูกพัฒนาต่อไปและมีผลิตมาวางจำหน่ายในบ้านเราก็ได้นี
อืม อืม ก็ต้องติดตามกันต่อแล้วกันนะคะเพราะว่าถือว่าเป็น
่ ใช่ค่ะ
คือจริงๆแล้วมันเป็นงานถนัดของเรา
อ่ะถูกต้อง
ต้องการไปสืบสอบว่าเอ้ยตอนนี้ในตลาดเนี่ยจะมีอะไรใหม่ๆ มีสินค้าอะไรใหม่ๆหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสองข่าวที่มีความแตกต่างกัน คืออันนึง
อ่ะ
อันนึงก๊อปปี้
อันนึงก๊อปปี้
มีความภูมิใจมากเลยแบบมันคลายอ่ะ
ฉันก๊อปปี้เขามาละคล้ายแล้วเหมือนทุกอย่างภูมิใจ
เออกับอีกอันนึงก็คือเป็นแบบดีไซน์ใหม่ที่ไม่เหมือนใคร
ไอ ไอเดียของคนคนหนึ่งที่คิดขึ้นมาคิดขึ้นมาให้แตกต่างจากที่มีอยู่ด้วย
เอ่อ อืม เอาล่ะ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะคะ
ค่ะ
ก็เชื่อว่าน่าจะถูกใจนะคะสำหรับแฟนๆ
ค่ะ
ตลาดนัดบุฟเฟ่ต์ชื่นชอบสินค้าแบบไหนนะคะ แน่นอนเรามีเรื่องราวดีๆของหลากหลายตลาดทั่วโลกใบนี้
ค่ะ คือยกมาไว้แน่นอนค่ะเชื่อได้ว่าคุณผู้ชมต้องชอบเหมือนเราสองคนรวมไปถึงช่วงหน้า
มาอัปเดตกัน อืม ค่ะ
ตลาดติดดาวค่ะผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะดูแลสุขภาพใส่ใจสุขภาพของคุณที่ได้ดาวเกินห้าดาวแน่นอนเรานำมาฝากคุณในวันนี้ด้วย
อืม ใช่แล้วจะเป็นอะไรติดตามกันได้ในช่วงหน้าค่ะ